สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ คู่ระหว่าง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมบริสตอลซิตี้ เรทราคาคู่นี้เปิดไว้ที่เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่อราคาที่ครึ่งควบลูกขาวนะครับ จะลงเตะกันที่สนามบรามอลเลนเวลาห้าทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับ พวกเขาพร้อมที่จะเดินหน้าเกมรุกอย่างเต็มที่ตั้งแต่เกมแรก แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในแดนหน้า โดยจะต้องเสียเรอันบรูสเตอร์ และก็คีฟเฟอร์มัวไปนะครับ แต่พวกเขาก็ได้เสริมทัพด้วยตัวผู้เล่นใหม่ที่มีศักยภาพอย่างมิเกลเปเรนดากอฟ เอฮิเจ อูกากี และก็เดจิบริลซูมาเล่นะครับ ซึ่งคาดว่าจะเข้ามาเติมเต็มและเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบริสตอลซิตี้ ก็มีการเตรียมทีมมาอย่างดีเช่นกันครับ โดยเฉพาะในแนวรุกที่คว้าตัวเอมิลริสดาวซัลโวคนสำคัญจากเปรสตันมาร่วมทีม ซึ่งการมาของริสจะทำให้ทีม เกมรุกของทีมบริสตอลซิตี้มีความอันตรายและคาดเดาได้ยากขึ้นอย่างแน่นอนครับ เขาจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างปัญหากับแนวรับของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเกมนี้ ทัศนะในเกมนี้นะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของบริสตอลซิตี้ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ในเกมนี้ครับ อย่างไรก็ตามครับ ด้วยความที่ได้เปรียบในการเล่นในบ้านรวมถึงความมุ่งมั่นที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ให้ดีที่สุดทำให้ดาบคู่ดูมีภาษีดีกว่าที่จะคว้าชัยชนะไปได้ในที่สุดครับ เกมนี้เทใจให้บอลต่อครับ เห็นคนเลือกเชียร์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ